เผยเหตุผลจุก แตงโมไม่มีเพื่อนหรือกล้าสนิทคนในวงการ เรียกว่าเป็นข่าวช็อกสุดสะเทือนวงการบันเทิงไม่น้อยเลยทีเดียว กับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แถมหลายคนยัง move on ไม่ได้ และอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ ขณะที่ชาวเน็ตที่ติดตามข่าวมาตลอดสัปดาห์ ก็ช่วยกันตั้งคำถามข้อสงสัยต่างๆ ที่ยังคงเป็นปมคาใจ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์พูดถึงกันไม่น้อย คือความน่ารักของดาราสาว ที่คนวงนอกอาจไม่รู้มาก่อน ที่ถูกบอกเล่าโดยเพื่อนสนิทคนในวงการบันเทิง ซึ่งคนในวงการได้ทราบมาว่าแตงโมเวลาไปกองถ่ายไม่ค่อยเข้าไปพูดคุยตีสนิทกับใคร โดยส่วนใหญ่เธอจะเล่น พูดคุยกับพวกพี่ๆทีมงานเหล่าแม่บ้านมากกว่า โดยเธอมักจะคิดว่าตัวเองไม่ดังแล้ว หรือคิดว่าคนไม่รักเธอแล้ว หลายคนได้ฟังแล้วก็อดสงสารแตงโมไม่ได้ ซึ่งบอกเลยว่ามันคือความรู้สึกของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ